สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Vios นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ออโต้ตัว E นะครับ Center Lock Airbag เบาะหนังภายในสวยๆภายนอกสีแดงแบบนี้เลยนะครับสีแดงเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปีนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ต่างจังหวัดหรือจัดได้ทุกที่เลยนะครับมีไฟแนนซ์บริการครับบริการจัดส่งทั่วไทยครับรถสภาพโดยรวมสวยครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไม่เคยรื้อเครื่องไม่เคยแต่งซิ่งอะไรทั้งนั้นนะครับสภาพสวยเดิมโรงงานมาแบบนี้เลยใครอยากได้ใช้งานนะครับชอบสีแดงครับจัดไปครับ Vios อึดถึกทนดูแลง่ายเติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับใครสนใจโทรเจรจาสอบถามมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับก็ได้นะครับบ้านใกล้ไม่สะดวกเดินทางก็มีบริการจัดส่งครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว E นะครับคันนี้ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสภาพดีและล็อกแอร์แบ็กนี่เลยครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับโดยรวมสวยครับกับราคาและสภาพนะครับน่าสนใจมากๆนะครับคันนี้แจ้งมาว่าเคยมีแตะท้ายมานะครับไม่หนักนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีโดนตรงไหนแล้วก็แจ้งนะครับไม่โดนแล้วก็บอกไม่โดนโดนก็บอกว่าโดนนะครับไอ้ตรงที่แตะเนี่ยเราเก็บงานมาสวยๆเนียนๆนะครับถ้าไม่บอกก็แทบจะไม่รู้นะครับถ้าใครดูไม่เป็นนะครับก็แจ้งชัดๆไปเลยนะครับโดยรวมสวยสมบูรณ์มากๆครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์คันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับไมล์แท้มาดูได้ครับมาลองขับได้เลยครับรถสภาพโดยรวมน่าสนใจมากๆนะครับกับราคาปี สองพันสิบสาม เปิดราคามาไม่แรงด้วยครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Vios นะครับมือเดียวนี่ครับไมล์แท้นะครับไม่มีกอไมล์นะครับใครสนใจก็มาลองขับดูได้นะครับเกียร์เครื่องยนต์นั่นเดิมๆนะครับไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะครับจะมีด้านท้ายนะครับแตะมาเบาๆนะครับไม่หนักนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับแตะเบาๆถ้าไม่มีคนดูเก่งๆดูเป็นดูไม่เป็นนี่ยากครับถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ครับลองชมดูได้นะครับดูแลศูนย์ด้วยครับภายในสวยภายนอกก็งามเนี่ยครับภายในเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยชนหนักตัดต่อไม่เคยติดแก๊สไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเอกสารครบสมบูรณ์มาดูได้ครับรถสวยดีๆแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea. Milk tea, milk tea, just for me. For me. Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea. Milk tea, milk tea, just for me. For me. Hot, hot, milk tea's hot, hot, hot. When I touch, nice, nice, milk tea's nice, nice, nice. When I smell sweet, sweet, milk tea sweet, sweet, sweet. When I